ญาณนักกานะกิจินาจิตต w a n มุนิโต้ันเดสัตว์ทวาวตุเตจ้าชายมังกรานิเจตติขุนตาเจ้าชายมังกราคาถาคาถะเจาว่าจะโนตินาติเนสัตว์เทพาติหิตตวานานท์ทวิวิธานิจุปัตตวานิโมกังสุกังติตะเมยนะเราัะปุญญโดมหาการุณีโกนาโดจิตายสัพพารตินังปุเรตาวารมีสัพพะนี่จะไหนจะไม่อยู่หน้าคนตันดีทีเดียวเด้่ยอวันนี้เป็นกรรม แจ็กจที่ทั่วให้ทั้งแจี่ทั่วกี่ทังเลยถังองทั้นั่นทั้นี้ก็ยาไปก็ยาบางทีกับพ่อของพู้เจ้าก็ยาเนาะผ่านว่ว่าทั้งสีตัวมันหน้าร้านกันจะชนกันไป่จะชนคตรแชร์ไล่ต่คนตะคอนแห้งแก๊กน้องคายน้ำน้องนั่นแหละหลังว่าตัวนึ่งน้ำน้องมาพุ่งเ่าะตัวี่แห่เ่านั้น็นาอันนี้กระบนกัน สุโภมังสุโภมัง จจานังพิกุสังคัสสาพิกุสังคัสสาอูโนชยามะอุโนชยามะสาธุโนพันเตสาธุโนพันเตพิกุสังโฆสังโฆทุติยัมปีทุติยมพีวิมานมานิมายามพันเต